เอ๊ะออกไปออก
นอนน้ำหมาน้ำแมว เออ มุมแรงมันได้กินข้าวไหม้มาหน่อยเนาะ กระดิกขาบ่ บ่ค่อยมีแห้งครับ
ก็ยังเว้าหลายเลยที่เจ้ามีกำลังใจฉันเด้อ ที่เขาเห็นเจ้าบ้านคนเขาว่าเออบ่ตายแล้ว
เออ เกี่ยวบ่ค่อยมีแห้งครับเอาเดี๋ยวเบิ่งรถอาจารย์นะครับเบิ่งรถอาจารย์ หลังจากที่ผมข้าแต่รถผมโดนลายมือ เรียบร้อยไม่เราว่าเรียบร้อย เอ้ยหล่อน้ำไหม สกีไหมสเตอร์ไหม เหลือแต่ไทยของเหลวสัน เนี่ยเล่าสิ่งเล่าสิ่งเล่าสิ่ง เอ่อเล่าสิ่งช่างสิทธิ์นะครับ
เจ้าก็ได้เฮ็ดอ่อนแอเท่าใดแฮงอ่อนแอเขาไปหลาย
เล่าสิ่งของเอ่อช่างสิทธิ์
ว่าสิ
ร้อยเอ็ดนะครับตุดซิ่งช่างนุนะครับแม่งผู้ใดเป็นสปอนเซอร์ไทยแม่งเบิดเลยชื่อนี่
กินลองลงยา เป็นหยังเจ้าฮู้จักบ่ กินยาตัวน้ำข่อยข่อยแห้งกินกินคักว่าเจ้า
ไอของของของใครได้อยู่นี่ไทยไทยเบิดเลยนี่
ข่อยบ่ชื่อ
ช่างนุตุดซิ่งนะครับโทรสั่งได้เบอร์โทรตามนี้นะครับใครไม่ทันเก็บเอานะครับ อันนี้ลงกึ่งช่างสิทธิ์นะครับนี่ เราซิ่งนะครับ
จวกจวกเลยเขาเอิ้นว่าโรคท้องร่วงโรคโรคลำ
ลูกพี่เฮ็ดแล้วว่าซั่นนี่หัวจรวดแมงป่องครับ เกี่ยวดันมือสองนะครับเกี่ยวดัน เกี่ยวดันค่ายยังวะบ่ฮู้ยักครับ เกี่ยวดันค่ายมวยตัวมาใส่บ่ฮู้ครับเอ้ยเราใบมีดใหม่หัวจรวดใหม่ ไปแล้วก็ตัดใส่บูทตันเบิดเลยเจ้านี่หูนี่
คือเฮาล่ะ
เนี่ยบูทบูทอันขาวๆบูทเล่าหนวดเล่านี่นี่ ปื้ยหนวดใหม่ เยี่ยมมองๆพี่น้องคุณน่ะ เฮ็ดดี
เจ้าของรถบ่มีแห้งแล้ว
เจ้าของรถบ่มีแห้ง
บ่ต้องถามดอกบ่ตาเฮาเว้านำ
แกบ่ค่อยมีแห้งครับแก แกไม่ค่อยสบายนะครับโดนเดินโดนเติบแล้วนะครับโอ้ยบายรถเรียบร้อย นะครับ
หาก็เป็นจังซี่คันบ่มา
แต่ว่าเธอบูหัวบ่มีเรานี่ น้ำมันเครื่องอหย่างนี่ พูดนะจะเอียงมืดยืดโอ้สาย
โอ้ยบ่บ่
โอ้นี่ที่เขาแปลงมาครับแปลงอ่า แปลงเป็นอุ้มติดตั้งเนาะครับเนาะ เขาก็เลยมาสับ control ตัวนี้ครับนี่สายตัวนี้มันหัวนี่ นี่สายตัวนี้มันหัวมันเลยเปียก อืมเสียของ
คือสิเอาอันที่เจ้าว่า
ก็ประมาณนี้ครับ อืมเฮ็ดแล้วๆของอาจารย์ ทางนี้โรลเลอร์ใหม่เบิกศูนย์ครับโรลเลอร์ใหม่เบิกศูนย์ทุกตัวนะครับฝั่งนี้ เฮ็ดดี
โอ้ตัวต่ำแหม
แต่ว่าขั้นนี้ครับ อ่าสับเปลือการกระสอบนะครับกลายเป็นเอ่อบาเราการช่างนะครับ เปลี่ยนข่ายเปลี่ยนข่ายพี่น้อง ที่ได้เกี่ยวบ่นี่ รถพี่เรานี่ มันจะได้เกี่ยวไหมลูกพี่
ใส่ได้จังไดวะ ผ่านมาอยู่สาเชิงเทรานะ
จะได้เกี่ยวไหมนี่ เกี่ยวปีหน้าบ่ให้เราปีนี้บ่มีเขา
เอาจะว่าบ่เฝ้านั่นแหละ
<laughs> ให้เราว่าจนว่าบ่ฟ้าว
บ่เกี่ยวบ่ได้ที่เตียนไรข่อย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 บ่เอาได้คู่ปตานี่ตัวขั้นเอาขั้นนี้นี่ สมศักดิ์ศรีหน้าเขางามอยู่เลย
เครื่องบ่ทันได้เครื่องกำลังเฮ็ดแท่นบ่ทันได้โจกใส่อยู่
เขาก็จนออกห่วงสุดไปแห้งเลยหัวมันเคียงมาได้ตั้งอยู่
เครื่องบ่ทันได้ใส่
โอ้ย
โซ่สเตอร์ก็จักอยู่ประเทศใดบุนี่
เรื่องออกสุดแล้วลูกพี่จ้างเขาจ้างไปไป ไม่ได้ตั้ง
โอ้ ใส่เทอร์โบเรียบร้อยนะครับ
เขาสมบูรณ์เลย
แกบ่ได้ฟ้าวบ่ได้งึดนำผู้ใดเลย
ว่าโอ้เขายังคือเร็วแต่จนเมียเขาเงินเนาะเมียเขาว่าเฮ้ยบ่แม่นดอก
เขาต้นสมบูรณ์ออกแล้ว
ห่วงไงตายว่า
เออนี่เหรอ แกบ่ตื่นครับแกอยู่ซื่อๆอยู่แกนอนเฉยเลย ครับอันนี้ก็เป็นรถของ
เอาเงี้ยเจ้าเสือ
อ่าบาโฮมนะครับรถของไอ้โฮมเนาะ
เอา
มาเฮ็ดหยังอีกดอกนี่ รถเอ่อไทยสารคามนะครับไทยสารคาม
ข่อยนึกว่ามันเสียดายเจ้า
อันเห็นเขามั่งก็อยากมั่งนำเขาเด้หน่อยมันเป็นแบบใดบุ อยู่เบิ่งเขาซ่อมซื่อๆก็คือสิอยู่บ่ได้เนาะคิดว่าเห็นเขาซ่อมก็อยากสิซ่อมนำ <laughs> เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ยโจ้ก็อยู่ซื่อๆเจ้าก็อยากเสียเงินในห้องหมุนถอดมอเตอร์ไปใช้บุ
เรียนผ่าน
ยินข่าวว่าแอวอยากได้เคียงใหม่ว่าซั่นเอาเคียงคู่ตาไปให้เราสูบเดี๋ยวใส่รถนี่ตบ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 เออประหยัดน้ำมัน
เกี่ยวไว้
อันนี้เป็นรถเบาโฮมนะครับนี่
ใช่ ทีนี้
มั่งนะครับจักเฮ็ดหยังแหน่บุนี่เห็นถอดมอเตอร์นะครับไล่รอบใหม่ก็บ่จักนะครับ
ไอ้โอ้ยแม่นบ่
คันนี้ก็คือจังเห็นล่ะพี่น้อง ของดีโซนอีสาน ของดีอูบาเรา
แดกตำหูก็ร้อยต้อง
มันผิดแต่ข่อยยังบ่กินเลยซุมื้อนี้
พาไปกินตำหุ่งเสยว่าหั่นแหม
เออหาเลี้ยงตายเร็วตัว
อยากกินตำหุ่งมามากินตำหุ่งกูพุ่นน่ะ กินตำหุ่งเสยว่าเจ้าของท้องบ่ดีแหม
ก็ว่าเจ้าเลี้ยงลงอีหลี
อืม อุ้ยอย่าว่าเลี้ยงเลย
อีหลีเราเลี้ยงอีหลีเราเบิ่งผิวพรรณ
ตัดผมใหม่โก้ประธาน เออ <laughs> กระดิกขา มุมแรงอยู่นั่นพี่
เออได้กินเขาไหมน้องเขาอยู่หรอก
<laughs> โอ้ยเบิดไปเรานี่เบิดมวนทันแล้วเนาะเนาะเจ้าปัวไว้เด้อเจ้ายังให้เราไปใส่เด้
เฮ้ย เหมือนม่วนมัน จักสิมาจังได
ปล่อยปลาทิ่มมาได้ดิเบิดมวนได้ดิเจ้า
เออลุกขึ้นนี่มันแข็งขันตึงๆตังๆอยู่เนี่ย
กูบอก กูบอกไว้แล้ว
<laughs>
แต่กูตายนะบอกได้ว่าว่าแต่กูตบปากมันบิดเหมือนมัน
โอ้ย
ทีนี้ทำมึงเลย
ไปใกล้ไม่ได้ของดีเท่าไหร่หยุดเลยย่างโอ้ย
ลองเบิ่ง
นี่ละคอยจะงูจะก้อนเฉนี่ฮอดก็บ่มาใกล้
ผี ผีระดับระดับปรมาจารย์บ่
เขาฝันว่าโอ้เขาฝันกับบ่มาเขาบ่มาใกล้มาใกล้มันบ่ได้
บ่ แต่เจ้ามาแบบงานงวยกินเหล้าแล้วกูตบปากบิดเอาปาก
เออเป็นยังไงคนได้ขอเลย
เออ ลองเบิ่งเรานี่
โอ้ เป็นผีแล้วยังสิโหดไล่ปานนั้น
โอ้
โตปากเลยคนนี้ว่า
ซัวซัวปากเลยโอ้ยเราโอ้ดีดีมียกยกสองนิ้วครับ
คนใจดีนะ
สองนิ้วจำมาห่อนนะฮะ
โทรหาแม่เจ้าที่ละแม่ไปเอามาจาก เม็ดหนึงที่ละมากินมันจะลงเลยดิ เขาบอกว่าเสียอีกเด่น
แกคล้ายๆก็ว่าระบบระบบย่อยอาหารแกบ่ค่อยดีครับเฮ็ดเป็นท้องอืดๆเป็นจุกๆแม่นบ่
นี่ขึ้นตบปึ้งปึ้งอยู่แล้ว ระบบลำไส้เลย
ระบบลำไส้บ่ค่อยดี
คือว่าใส่ใส่ใส่แล้วนี่บ่เฮ็ดบ่ทำงาน
เฮ้ยอย่ามาใส่มาทำงานโดย
เออต้องกระตุ้นแล้ว กินยังเข้าไปกันเนี่ย
นี่นี่เอาเอาใส่ไม่เราออกเดี๋ยวเอาสายยางนี่ใส่แทนนี่
เออ สอมตำรวจไล่ลำไส้เจ้าของสอมบ่ได้
เออ
อืม
สมแต่รถบัดเจ้าของบ่สมจักเที่ย
เออสอมบ่ได้
ไปหาหมอสองสามหม่องมาแล้วครับพ่อใหญ่เรา เป็นจั่งใดว่าท้องอืดๆจุกๆจั่งใดดอกว่าซั่น
มามา เอาจาดมานั่ง
เฮ็ดหยัง
เนาะ เอายูทูบเจ้ามื้อนั่นแหละ
เฮ็ดหยัง
เอาจาดมานั่งรอปีคนจะนอนในปีว่าเขามูเจ้าเจ้าจะว่าขอยบ่ว่าน้ำมูเจ้า
โอ้ยแต่
เออ
รถกระบะเลย
สิ สิให้ไปนอนรอเป
เออกูจะนอนปีสูงเอาจาดนั่งนี่เมีย
นี่ข่อยสิแก้แล้วข่อยเห็นเขาแล้วนี่ เห็นเราแล้วเด้อแก้ได้ได้เรานี่
เออ นั่น
อืม
นี่แหละ
นี่แหละ
เอ อย่ำเป็นคนใจดีนะ
เออข่อยมากถ้าเป็นผีแล้วมาหาข่อยหั่น
เออ เออกูได้เป็นผีเมื่อไหร่นะ มีโต๊ะมึงปากเบี้ยวมึงมึงปากมึง
เก่งคือบอกใดเด้เนาะ
อีหลี เจ้าตะบึงเลย
มันมาใกล้ข่อยเลย
ยามาจ้ะเอ้ยปากกูก็บิดว่ะตัวเลยว่ะ
บ่มาใกล้ข่อยเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คิดว่าข่อยจะให้เจ้าตายไว้อยู่บ่
ผีอยู่ในประเทศมันมีบ่ได้
จะโทรไปบอกที่ล่ะแวะไปเอามากินลองเบิ่งมัน้เจ้ากินยาเนี่ยมันดื้อแล้วเจ้าบ่เสียข่อยนี่
โอ
กินยาหลายเจ้าเลย
ดื้อยาบ่แห้งแล้ว
กินไปก็บ่มีผลแม่นบ่
อืมให้เขาแวะไปที่ล่ะเขาก็ไปหากันนะอยู่ที่เขาฮู้นะเขาอยู่หั่นน่ะอยู่
ไปไป
ไปเลย
เอาจาดไปโลกปี
โอ้ยบ่
เอาเก้าอี้มาลูกพี่เอาเก้าอี้มานั่งนำเรา
เอาก็สินั่งบ่
เราบ่มีหมู่เราให้ย้ายเก้าอี้มารอปีเรา
ไม่เขานางของพูดป่วยแม่
เราให้ย้ายเก้าอี้มานั่งเราเราเราสินอนปีว่าซั่นเอ้า
ป่วยนะ
เอ้ย
อืม
เจ้าหายากเด้ มาหาข่อยได้นั่งปูตาผู้นั้นยังเว้ากันอยู่เจ้าหามีบ่
มีแต่เจ้าข่อยหาไผมาเล่นท่อนเดียวงานท่อนเดียว
เออ แต่จะไปหาพระตอนนี้จะไปนั่ง